ปกติหลวงตาก็ทุ่มหนึ่งแต่วันนี้ สองทุ่มเนาะ ปัจจุบัน อ่านี่แหละคือปัจจุบันธรรม อ่า ก็เจริญธรรมยามค่ำคืนเหมือนเดิมอ่ะวันศุกร์ศุกร์ที่ยี่สิบอ่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะอ่าแต่วันพรุ่งนี้ก็ไม่พูดถึงดีกว่าเอาวันนี้แหละ ดีที่สุดอ่า คือคักคือคัก <laughs> ตื่นเต้น เนาะ วันนี้ท่านหลวงตาสินทรัพย์ท่านได้ลงมาอ่า เจรจาคุยสนทนาธรรมอ่าทุ่มหนึ่งอ่า หลวงตาก็เลยสลับมาเป็น สองทุ่ม ไม่มีปัญหานี่แหละคือปัจจุบันจริงๆอ่ะอ่า คือขณะนี้ปัจจุบันนี้จริงๆไม่มีอย่างอื่นอ่าอ่าคือคือต้องทุกขณะไง ไม่ใช่ว่าเอ่อตัวจำได้ไหมรู้มันก็จะบอกว่าอันนี้คือตัวจำมาตัวรู้อันนั้นคือ สัญญามันเคยว่าอ่ะทุ่มหนึ่งก็ต้องโน่นนี่นั่นแต่ต้องปัจจุบันธรรมนี่คือโอเคไหมอ่ะ อ่ะ นั่งรออ่ะ นั่งจอรอไลฟ์อ่ะปัจจุบันอ่ะนั่นแหละทุกขณะจะได้เห็นว่า มันมีไม่จริงไหมล่ะความเที่ยงตรงขณะนี้มันรู้ ความเป็นจริงคือมันไม่เที่ยงไง <laughs> มันต้องทุกขณะทุกลมหายใจเขาออกรู้สึกตัวแต่เผลอมันก็ไปอยู่อย่างอื่นแล้วอ่ะอันนี้ถ้าอยากอยู่กับปัจจุบันก็อยู่กับขณะนี้ อ่ะลมหายใจในขณะนี้ปัจจุบันนี้คือรู้สึกตัวต้องเอาปัจจุบันไง ปัจจุบันเคยเคยเห็นใครอ่ะก็ปัจจุบันขณะนี้แหละเป็นใครก็คนนั้นอ่ะจริงไหมจะพูดยังไงก็ปัจจุบันอดีตนี้จะพูดอะไรก็แล้วแต่อย่าไปจำมาถ้าอาจารย์จะเอาจริงก็เอาในปัจจุบันนี้ตัวจริงคือในขณะปัจจุบันปัจจุบันน่าทำปัจจุบันน่าเหตุอันนี้คือคือ ไม่ไม่คือไม่ต้องคิดเอานะ คือปัจจุบันนี้ไม่ได้คิด ถ้าเอาอดีตมันคิดแล้วนะมันคิดค้นหาจากอดีตที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะถ้าเป็นอนาคตมันก็คิดในเรื่องอนาคตคือความเป็นจริงไม่ได้คิดไง ปัจจุบันนี้ไม่ได้คิดมันขณะนี้จริงๆอ่ะจริงไหม นั่นแหละคือถึงจะเข้าถึงปัจจุบันจริงๆแล้วปัจจุบันขณะทุกลมหายใจเข้าออก พอเผลอเสี้ยววิหนึ่งมันก็ไปแล้ว ก็รู้ว่ามันไปแล้วก็วกกลับมาตัดกลับมาที่ลมหายใจรู้สึกตัวเหมือนเดิมปกติอันนี้คือเราเอาขณะปัจจุบันแล้วไม่ประมาท ก็เห็นปัจจุบันมันจะไม่ประมาทไงถ้าอยู่กับปัจจุบันมันจะไม่ประมาทถ้าปรารภความเพียรเดิมๆมันก็จะปรารภอยู่ในปัจจุบันนี่แหละถ้าไม่เห็นปัจจุบันมันก็ไปอยู่กับอดีตอะบางทีมันก็ไปอยู่กับอนาคตอันนั้นคือไม่คนไม่เคยเห็นปัจจุบัน ปัจจุบันในอดีตมันเป็นเรื่องจำ ปัจจุบันขณะนี้คือขณะนี้ รู้ทันก็รู้ทันไม่รู้ทันก็พยายามรู้ทันเข้าใจไหม กำหนดรู้ไม่ไม่ทันก็พยายามกำหนดรู้ในขณะนี้สิ่งที่แล้วไปก็อย่าไปแก้ไขมันยังไงก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วเราก็เอาปัจจุบันธรรมปัจจุบันนั้นอย่างที่แก้ไขในขณะนี้คิดไม่ดีก็อย่าคิดในขณะนี้ <laughs> จริงๆถ้ามันคิดดีก็ให้มันดีคำว่าดีนี่คือเจริญคือเพิ่มถ้าสิ่งไหนมันไม่ดีก็อย่าไปก็ก็หยุดเลยหยุดในขณะนี้ถ้ามีกำลังสติกำลังปัญญาในขณะนี้คิดไม่ดีมันหยุดแล้วนั่นคือมันจะเห็นว่านั่นคือความคิด อ่ะเรื่องจริงเรื่องสร้างเหตุในขณะนี้จิตมันเป็นกุศลก็เป็นกุศลในขณะนี้ไม่ใช่ต้องคิดเอาไม่ใช่ว่าคิดเอาแล้วจะเป็นกุศลจิตจะเป็นสัมมามันก็เป็นสัมมาในขณะนี้ไม่ใช่ว่าคิดเอาต้องเป็นสัมมาใช่ไหมล่ะถึงว่าสิ้นคิดหรือว่า สิ้นหวัง สิ้นอาสวะหรือสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นความกังวลสิ้นนู่นนี่นั่นอ่ะคือสิ้นก็ต้องอาศัยปัจจุบันขณะ ไหมไม่ใช่ว่าเออเมื่อก่อนมันก็เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ปัจจุบันนี้มันมันเป็นยังไงอ่ะเรานับแต้มก็นับเอาแต้มที่ปัจจุบัน อ่าเนาะรู้ตัวทั่วพร้อมก็อยู่ในปัจจุบันนธรรมปัจจุบันนเหตุรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจก็เอาขณะปัจจุบันลมเข้าลมออก ไม่ใช่เอาเมื่อวานหรือเอาพรุ่งนี้ เข้าใจ เนาะก็ประมาณนี้แหละปฏิบัติปฏิบัติธรรมก็มันก็ประมาณนี้ไงไม่ได้ว่าไป อ่าโอ้อดีตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คนติด คนติดยึด เพราะมันชอบไปอยู่ในในการที่ที่ที่มันผ่านมาแล้วคือ อดีตนั่นแหละ ที่ยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดหลานยึดบ้านยึดช่องก็มันไปเอาอดีตมาอยู่ในปัจจุบันไง ถ้ามันสลัดในปัจจุบันปัจจุบันอดีตออกไปแล้วมันก็เหลือแต่ปัจจุบัน เรื่องอนาคตค่อยว่ากันเพราะมันยังมาไม่ถึงเรายังมีโอกาสจะเห็นหรือไม่เห็นก็ในขณะนี้ปัจจุบันเรา ทิ้งไปเลยอดีตนะ ใช่ไหม ปัจจุบันจริงๆทุกอย่างมันปัจจุบันเมื่อก่อนเราอาจจะเคย ไม่ชอบ แต่ปัจจุบันนี้ชอบ เมื่อก่อนเคยชอบปัจจุบันนี้ไม่ชอบแต่เอาปัจจุบันนี้แหละชอบไม่ชอบเห็นในขณะนี้สลัดทิ้งสลัดออกแม้แต่ชอบก็ยังทิ้งไม่ชอบก็ทิ้งสิ่งไม่ดีจะเก็บไว้ทำไม เหลือไว้ทำไม <laughs> เนาะ เห็นไหม เห็นปัจจุบันไหม ทุกท่านเนาะ พยายามเห็นปัจจุบันนะเห็นขณะนี้เนี่ย เมื่อก่อนเราอาจจะภาวนาดีแหละรู้ตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวนี่คือเร็วมากไม่ไม่เคยไหลไม่เคยเผลอมันตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้วรู้สึกตัวตลอดแต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นไหม เราต้องดูปัจจุบัน ตรวจสอบปัจจุบันทุกขณะ ทุกลมหายใจเข้าออกอาจจะรู้ตัวเองว่าโอเค อ่ะมันยัง จำได้ไหมรู้ไหมหรือว่ามันยังนึกเอาอนาคตมาพยายามจะแก้ไขในอนาคตหรือว่าพยายามจะแก้ไขในอดีตแล้วมันวงของปัจจุบันนั้นมัน เด่นชัดไหม เราก็สังเกตใจตัวเองเพราะว่าใจมันเป็นผู้กำหนดรู้นี่ มันเป็นธาตุรู้เป็นผู้กำหนดรู้ถ้าใจเรารู้ในขณะนี้คือโอเคแหละไม่มี อารมณ์อาการความรู้สึกมาก่อกวนแล้ว เราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันก็เป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้วก็รู้สึกตัวตลอดนะ รู้สึกตัวนี่หลวงตาก็เอาการรู้สึกตัวนี่แหละ ปกติหลวงตาก็ไม่ไม่ ฝึกลมไม่ค่อยถนัดสมัยก่อนนะหลวงตาก็ตั้งมั่นอยู่กับการรู้สึกตัวนี่แต่สมาธิมันต้องมีเนี่ยถ้ามันมีสมาธิแล้วการรู้สึกตัวมันก็จะเร็วขึ้นไงเพราะว่า ฐานของของสมาธิจะทำให้เกิดสติเพราะมันสงบมันสงบก่อนไหมล่ะมันถึงจะเกิด เห็นวิสัยทัศน์หรือว่าอาการของจิตมันเป็นยังไงอาการของใจเป็นยังไงรู้สึกตัวทั่วพร้อมจริงไหมหรือหรือหรือว่ามัน แช่อยู่ปกติแล้วปกติอะไรกระทบเราสังเกตมันไหมรู้เท่าทันในขณะมันเป็นไหมแค่นั้นเองนะ ถึงจะเห็นปัจจุบัน แล้วทีนี้เราปัจจุบันเราโอเคไหม เราถามตัวเองไหมว่าในปัจจุบันนี้เราต้องทำอะไรบ้างอ่ะอ่ะเราอยู่กับลมจริงไหมหรือว่าเมื่อก่อนเราเคยแหละอันนั้นคือมันเป็นอดีตแต่ปัจจุบันนี้อยู่กับลมหายใจแล้วรู้เข้ารู้ออกในของเรื่องของลมแล้วโฟกัสอยู่ที่ปลายจมูกชานจมูกไหม ไม่ล่ะ นั่นเนี่ยมันถึงจะเห็นปัจจุบันแม้แต่เอาว่าปัจจุบันก็ยังไม่เที่ยงก็ยังมีการเปลี่ยนไปเพราะอยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของสภาวะเกิดดับในขณะนี้ ยังมีการเปลี่ยนอยู่นะมันเปลี่ยนอยู่ตลอดนะอ่ะ เมื่อกี้นี่คือหลวงตามานั่งลงมันก็เป็นอดีตไปแล้วนะ หลวงตาพูดอะไรก็เป็นอดีตนะนะ เรา อยู่กับปัจจุบันเนี่ยจะเห็นในวงปัจจุบันเออโอเคอะปัจจุบันนี้โอเคแต่มันผ่านไปแล้วมันจะโอเคหรือไม่โอเคก็ตามแต่สิ่งในขณะนี้มันดีแล้วผ่านไปเป็นอดีตมันก็ดีแล้ว คำว่า ปฏิเวทผลของการสร้างเหตุในขณะนี้ มันก็ต้องดี อ่ะเพราะว่าสร้างเหตุดีผลดีความรู้สึกดีจิตเป็นกุศล อานิสงส์บุญบารมีวาสนาบารมีหรือนิสัยวาสนามันก็ต้องดีเพราะว่าปัจจุบันนี้คือเรารู้สึกตัวอยู่ตลอดรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจทั่วพร้อม อยู่กับใจกับลมนะไม่หนีไปไหนไม่วอกแวกอ่ะ รู้ว่ามันวอกแวกรู้ทันรู้ทันคำว่ามันวอกแวกแล้วก็กลับตัดมาที่ลมหายใจมันก็เป็นปกติก็เป็นธรรมดานะทุกคนเห็นไหม นี่แหละผู้ใฝ่ธรรมผู้ภาวนานักปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ธรรมนักบวชสมณชีพราหมณ์ ผู้ใฝ่ รู้ในการเรียนรู้ในศึกษาอรรถธรรมแล้วจะเข้าใจในปัจจุบันธรรมปัจจุบันเหตุคือลักษณะมันประมาณนี้แหละ ไม่มีใครเก่งไม่มีใครเป็นรองไม่มีใครเป็นหนึ่งไม่มีใครเป็นรอง แต่ต้องดูขณะ ขณะของจิตเราจะรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่ ก็ตัดมาอยู่กับลมไม่รู้ก็ตัดมากับลมรู้ก็ตัดอยู่กับลมนิ่งอยู่กับลมนิ่งนิ่งจริงไหมนิ่งวาจากายและใจมันนิ่งไหมใจมันยังเห็นโน่นนี่นั่นไหมหรือใจเรา ไหลไปตามอาการรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือเปล่าอะไรขณะนี้คือดูเจ้าของดูคือสังเกตตัวเองอ่ะ อันนั้นคือจะไม่ผิดพลาดแน่นอน ใครจะเป็นอะไรก็ตามทำไมหลวงตาถึง ไม่อยากเสือกเรื่องของคนอื่นเพราะว่าหลวงตาอยากมีอายุวัฒนะถึงเก้าสิบ <laughs> ถ้าเสือกของเรื่องของคนอื่นมันจะไม่ถึงเก้าสิบ <laughs> เนาะ อันนี้แหละหลวงตาถึงอยากมีอายุวัฒนะเพราะก็เลยไม่อยากเสือกเรื่องของคนอื่นก็เลยอยู่กับปัจจุบันขณะนี้แหละ มีสติมีสมาธิตั้งมั่นมีศีลสมาธิปัญญาแล้วมัชฌิมาอยู่ใน ปัจจุบันธรรมปัจจุบันเหตุเนาะประมาณนั้น ไม่มีคำถามเลยบ่ คำถามก็ต้องอ้อนเอาด้วยไง <laughs> หลวงตาขี้อ้อนไม่เป็นหรอก <laughs> เนาะ ประมาณนี้แหละแล้วใครเห็นตัวเองบ้างเราเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมในการปฏิบัตินี้เราดีขึ้นหรืออ่ายังไง อ่าก็ก็ถามตัวเองอ่ะเรามาเพื่ออะไร เรามาศึกษาเพื่อจะเอาชนะคนอื่นหรือว่ามาศึกษาเพื่อจะเอาชนะใจตนเอง เรามาสำรวจตรวจตราตัวเองทำผิดทำถูกไม่ว่า